สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่างรอยยิ้มแห่งความสุขอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูแพงก็มีนิทานมาฝากอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะไปดูกันนะคะ ว่าเป็นเรื่องอะไรนะคะ
นิทานเรื่อง ขอยืมเงิน ครอบครัวหนึ่งอยู่ด้วยกันสองคนพ่อลูก พ่อต้องออกไปทำงานตั้งแต่เช้าจนค่ำ เมื่อกลับถึงบ้านก็พบกับลูกชายวัยห้าขวบ รออยู่ที่หน้าประตู ลูกถามว่า พ่อครับ ผมมีคำถาม พ่อตอบว่า จะถามอะไร ลูก พ่อทำงานได้เงินชั่วโมงละเท่าไรครับ พ่อ ไม่ใช่เรื่องอะไรของลูกนี่ ถามทำไม ลูก ผมอยากรู้จริงๆ ได้โปรดบอกผมเถอะครับ พ่อ ถ้าต้องรู้ให้ได้แล้วก็ พ่อได้ชั่วโมงละยี่สิบเหรียญ ลูก พ่อครับ ผมขอยืมเงินสิบเหรียญ พ่อ นี่หรือคือเหตุผลที่ลูกถามพ่อ เพื่อจะขอเงินไปซื้อของเล่นโง่ๆ ไป กลับห้องไป เด็กน้อยเข้าไปในห้องของตัวเองด้วยใจที่หดหู่ สักพัก เมื่อพ่ออารมณ์สงบลงก็คิดถึงสิ่งที่ตนได้ทำลงไป จึงเดินเข้าไปหาลูก พ่อพูดขึ้นว่า เมื่อกี้พ่ออาจพูดรุนแรงเกินไป นานแล้วที่พ่อไม่มีเวลา ใกล้ชิดกับลูก อ้าว นี่สิบเหรียญ ที่ลูกขอ ลูก ขอบคุณครับพ่อ ทีนี้รวมกับเงินเก็บของผมสิบเหรียญ ก็ครบยี่สิบเหรียญแล้ว ผมขอซื้อเวลาของพ่อชั่วโมงหนึ่ง พรุ่งนี้พ่อกลับบ้านเร็วๆนะครับ ผมอยากกินข้าวกับพ่อ ข้อคิดจากเรื่องนี้นะคะ สิ่งที่ดีที่สุดที่คุณจะใช้จ่ายให้กับลูก คือ เวลาของคุณเอง นิทานก็จบลงแล้วนะคะ ฝากถึงคุณพ่อคุณแม่นะคะ ผู้ไม่มีเวลาให้ลูกนะคะ <laughs> แป๊บเดียวก็โตค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ครูแพนด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาอ่านนิทานนิทานสนุกๆ ให้ข้อคิดดีๆให้ฟังเรื่อยๆจ้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ